สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ เรียกว่าเป็นคลิปที่จะใกล้สิ้นปีแล้วอีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็อย่างเช่นเดิมนะคะ กิ่งฟ้าก็จะมาทำนายให้ทุกท่านนะคะ เป็น สิบสอง ราศีคือแยกแต่ละคลิปให้นะคะ อย่างเช่นเดิมว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ แต่ทุกท่านให้ดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline มารับพลังงานดีๆกำลังใจดีๆนะคะหรือแนวทางการใช้ชีวิตต่อไปนั่นเองนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ก็สำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ ใน YouTube จะมีปุ่มเป็นเหมือนรูปฟันเฟืองหรือตัวฟันเฟืองด้านขวามุมบนนะคะ ให้กดไปใน playback speed นะคะ หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ ถ้าต้องการ speed ปกติแบบนี้คือ normal speed ไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือฟังต่อไป แต่ถ้าใครที่อยากจะปรับให้เร็วขึ้น บางคนอยากให้ปรับให้ช้าลงก็สามารถปรับใน YouTube ได้เลยนะคะะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ คิดว่าเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรามาดูดวงในภาพรวมทำนายจากไพ่พิเนตไพ่ทาโรต์แล้วก็เป็นไพ่ไทยเพิ่มเข้ามานะคะ ราศีธนูนะคะ ประจำเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงบ้าง Personal transformation Fulfillment Ace of Wands, The Death, Ten of Wands, Ten of Cups, The Hermit, Seven of Swords, Nine of Wands, Knight of Cups, The Empress, The Tower, Page of Swords and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Nine of Pentacles โอเค การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญนะคะกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆการเปลี่ยนแปลงสามารถเป็นคำว่าจะเปลี่ยนตัวเอง ตั้งใจจะปรับเปลี่ยนตัวเอง บางคนอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนลุคตัวเองก็ได้ มีการทำศัลยกรรม หัตถการหรือว่าอาจจะแปลว่าตัวเราเองอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทำอะไรใหม่ๆก็เป็นได้ฉะนั้นมันเป็นการ เเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่มันดีขึ้นกว่าเดิมปังมากขึ้นกว่าเดิมนะคะฉะนั้นเอาตรงนะจริงๆดวงของคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดีแต่มันอาจจะมีบททดสอบเข้ามามีมีอะไรบางอย่างที่เราเองอาจจะต้องแบบฝ่าฟันในบางเรื่องฉะนั้นเป็นเรื่องปกติเหนื่อยเป็นเรื่องปกตินะคะอย่ามองเป็นเรื่องตื่นเต้นอะไรเพราะว่าทุกคนก่อนที่จะได้อะไรมามันอาจจะต้องผ่านอุปสรรคผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์บทผ่านการ challenge ต่างๆในชีวิตอยู่แล้วนะคะฉะนั้นกิ่งฟ้ามองว่าคุณผ่านมาได้เยอะแยะแล้วตรงนี้เป็นเป็นแค่สิ่งที่เรียกว่ายิบย่อยที่เราต้องผ่านพ้นไปให้ได้นั่นเองนะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณน่าจะต้องทำอะไรหลากหลายอย่างมากพอสมควรมือเป็นระวิงเลยจับปลาหลายมือนะคะแล้วก็แต่โชคดีหนึ่งอย่างคุณจะมีลูกน้องหรือเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงาน co-worker ที่ค่อนข้างช่วยเหลือหนุนนำสนับสนุนให้กำลังใจคุณดีมากๆแต่ช่วงนี้คุณใช้ความคิดค่อนข้างเยอะฉะนั้นมันอาจจะมีอาการเครียดหรือว่า มันอาจจะมีเรื่องที่เรารู้สึกว่าขมักเขม้นในการทำนะคะในการหาทางออกให้กับปัญหาที่อาจจะเข้ามาฉะนั้นกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าคุณสามารถแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีมากยิ่งขึ้นได้แน่นอนแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณเนี่ยมันกำลังจะดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ มันอาจจะมีการพังลงจากบางเรื่องคือหมายความว่าอะไรที่มันไม่ดีมันจะพังหรือสลายไปสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นหรือบังเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะแล้วก็บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้คุณจะมีสติและปัญญาที่ดีความคิดของคุณจะโลดแล่นนะคะรวมถึงคุณเองน่าจะมีโอกาสในช่องทางการทำการเงินนะคะเหมือนดีมากขึ้นกว่าเดิมช่องทางหรือลู่ทางในการทำมาหากินอาจจะเปิดกว้างให้สำหรับตัวคุณหรือว่าทำให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆตรงนั้นเข้ามาฉะนั้นมันแปลว่าเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่หรือมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายในชีวิตครั้งใหม่เหมือนเป็นเขาเรียกว่าการผจญภัยหรือ journey ครั้งใหม่สำหรับตัวคุณเลยนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะเดี๋ยวเรามาดูนั่นนะคะอ๋ออีกหนึ่งอย่างจะบอกว่าคุณมีอำนาจมีบารมีที่ค่อนข้างเพิ่มพูนแล้วก็มีความหนักแน่น ในในเรื่องของอำนาจต่างๆหรือมีคนให้เกียรติเรานะคะแล้วก็รวมถึงอะไรที่มันขาดหายไปคุณอาจจะได้รับการเติมเต็มนะคะหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันมันเหมือนควรได้รับการแก้ไขกิ่งฟ้าบอกแล้วนะว่าคุณได้รับการแก้ไขได้แน่นอนนะคะดีมากๆด้วยเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าอู้ Ace of Pentacles ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลย Page of Wands Nine of Swords Knight of Swords The Magician King of Swords คือแก้ไขได้แน่นอนเห็นไหมบุกตะลุยแล้วได้ดีแล้วก็อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เราอาจจะกังวลหรือเครียดในใจมันเป็นเหมือนภายในใจลึกๆมากกว่านะคะหรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าโหเหนื่อยจังเลยหรือว่าทำอะไรหลากหลายอย่างหรือโดนกดดันอะไรเงี้ยกิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจนะคะบางทีเราอาจจะโดนสิ่งเหล่านี้ได้ซึ่งบางทีมันหลีกเลี่ยงไม่พ้นแต่ขอให้คุณอย่าท้อถอยแล้วก็ กิ่งฟ้าอยากจะเป็นกำลังใจก่อนบลูทูธผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยว่าคุณทำได้แน่นอนแล้วก็ให้สู้เพื่อตัวเองสู้เพื่อคนข้างหลังหรือเราอาจจะสู้เพื่ออนาคตของตัวเราเองอย่างเดียวก็ตามแต่ขอให้คุณเองอย่าท้อถอยในระหว่างทางนะคะมันอาจจะเจออะไรบางอย่างที่แบบบททดสอบบ้างแต่สุดท้ายคุณผ่านได้แน่นอนเพราะว่าเนี่ยเกิดความมั่นคงเนี่ยผ่านมรสุมผ่านอะไรมาต่างๆนานาอู้ที่อดีตคุณอาจจะเจอเยอะกว่านี้อันนี้มันแค่แบบจิ๊บจ้อยคุณผ่านได้แน่นอนแล้วเนี่ยเห็นไหมมั่นคงหนักแน่นมีอำนาจบางคนอาจจะแปลว่าได้เริ่มงานที่ใหม่เริ่มโปรเจกต์ใหม่หรือว่าบางคนอาจจะแปลว่ามีตำแหน่งใหม่แต่ Magician ขึ้นมาคือเขาเรียกว่า เอ่อมันสามารถสยบทุกอย่างด้วยความสามารถของเราแล้วก็ความเก่งกาจของเรานั่นเองนะคะ แค่ช่วงนี้เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าที่มันเป็นกังวลหรือเครียดอาจจะรู้สึกว่ามันโดนตีอยู่ในกรอบรู้สึกว่ามัน ไปไหนไม่ได้หรือว่าอาจจะรู้สึกอึดอัดกับเพื่อนร่วมงานหรือเอ่อคนรอบข้างในบางคนก็แล้วกันแต่จริงๆโดยภาพรวมคืออย่างน้อยคุณยังมีเพื่อนร่วมงานหรือว่าใครสักคนที่คอยหนุนนำคอยอุปถัมภ์คุณดีมากๆอยู่แล้วนะคะแต่มันอาจจะมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันอยู่ในกรอบรู้สึกเบื่อก็ได้หรือ burn out ก็ได้มันก็เลยเป็นความรู้สึกตรงนั้นปะปนเข้ามานะคะฉะนั้นเรามาระวังเรื่องความคิดและเรื่องอารมณ์เป็นหลักเลยถ้าใครทำอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามต่างๆงาน creative งาน entertain ต่างๆเป็นงานซื้อมาขายไป พวกสื่อออนไลน์ต่างๆหรือว่าต่างประเทศนะคะหรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องทำงานกับคนหมู่มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะได้ connection แล้วก็จะดีสำหรับตัวคุณนะคะช่วงนี้นะคะคุณมีโอกาสนะคะที่จะเดินทางไปไหนมาไหนก็มักที่จะได้ดีถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางชีพจรรองเท้าช่วงนี้จะดีเป็นพิเศษเนอะบางคนเดินทางแล้วได้เงินได้ทองนะคะแล้วก็คุณเองอาจจะค้นพบพรสวรรค์หรือว่าค้นพบว่าเอองานชิ้นนี้อาจจะเหมาะสำหรับเราไพ่ขึ้นดวงสมพงษ์ส่วนมากแล้วบางคนอาจจะได้เจองานที่ดีหรือว่าเจอโปรเจกต์ที่เหมาะสมกับเราหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันสมควรที่จะเป็นของคุณคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆหรือข่าวดีที่จะเข้ามาในเรื่องการทำงานนั่นเองนะคะเห็นไหมมีคนหนุนนำช่วยเหลือนะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นว่าตัวคุณเองนะคะช่วงนี้เนี่ยมีเสน่ห์มากๆในการทำงานในเรื่องความสามารถก็ได้มาทำให้ก่อเกิดเสน่ห์สำหรับตัวคุณก็ดีนะคะแล้วไพ่ขึ้นการสืบทอดมรดกตกทอดคือการสืบทอดหรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่างานของคุณอาจจะโดนแบบเทมาให้เราเราเองอาจจะต้องทำงานตรงจุดนั้นนะคะอาจถือว่าเป็นประสบการณ์สำหรับตัวคุณนะคะแล้วก็คุณเองอาจจะแค่ต้องทำใจในบางเรื่องที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจเราทุกอย่างฉะนั้นจำไว้เสมอในชีวิตมนุษย์เราไม่มีอะไรได้ดั่งใจค่ะฉะนั้นไพ่ขึ้นว่าปรงในบางเรื่องที่ไม่สามารถควบคุมได้นะคะแต่ไพ่ใบสุดท้ายสำหรับเรื่องการงานคือดีมากๆไพ่ขึ้นคำว่าหมดทุกข์หมดโศกอะไรที่มันไม่ดีจะหลุดพ้นออกไปคนที่มันไม่ดีเราจะเห็นธาตุแท้ของเขามากยิ่งขึ้นหรือเราเองอาจจะมีการหลุดพ้นจากอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่สำหรับเราหรือสถานที่นี้งานนี้อาจจะไม่ไม่ใช่สำหรับเราเราอาจจะหลุดพ้นไปเจออะไรบางอย่างที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆค่ะสำหรับในเรื่องของการเรียนค่ะเป็นยังไงบ้าง
การเรียนไพ่ขึ้นว่าต้องเรียนเสริมเรียนเพิ่มเท่านั้น และไพ่ขึ้นว่าใช้เวลาในการประสบความสำเร็จแปลว่าต้องทบทวนต้องอ่านเยอะ หรือว่าอาจจะแปลว่าลองผิดลองถูก หรือเป็นได้เหมือนกันว่าถ้าใครจะไปเรียนต่อต่างประเทศดีมากในช่วงนี้ ฉะนั้นการเรียนของคุณกำลังจะดีขึ้นและกำลังจะเป็นขาขึ้นของคุณนั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องของอาการเงินจะเป็นยังไงบ้างนะคะหนึ่งอย่าให้ใครหยิบยืมกลางอย่าอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร ใช้เงินก็จงใช้ให้อย่างมีสตินิดนึงนะคะเพราะช่วงนี้คุณจะค่อนข้างใช้เงินมือเติบหรือใช้เงินเก่งแต่ไพ่ขึ้นว่าเออเก็บสะสมตังเพื่ออนาคตบ้าง หรือคุณเองอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยคุณมี plan มีเป้าหมายและที่จะเก็บเงินเพื่ออะไรบางอย่างนะคะแต่สุดท้ายในเรื่องการเงินของคุณนะเอาตรงๆนะไม่ได้เดือดร้อนอะไรมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆแต่อาจจะมีเหตุที่ต้องใช้ออกไปอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะอย่าเอาไปเครียดบางคนอาจจะใช้ไปกับงานสีดำหรือว่าอาจจะใช้เงินไปกับสิ่งบางอย่างที่เรียกว่า เอ่อเพื่อคนอื่นก็ได้นะมันเหมือนไม่ใช่ตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะมีบ้างที่เราใช้เพื่อกิเลสหรือว่าใช้เพื่อเรื่องสุขภาพอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วว่าการเงินของคุณก็จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆมันจะมีเงินสะสมเข้ามาเรื่อยๆหรือว่าถ้าทำแบบนี้ดีกว่าคืออย่างกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าจะแบบฝากเงินกับแม่แม่ก็จะไปฝากไว้กับธนาคารแล้วก็ได้ดอกเบี้ยหรือว่าไปดูพวกกองทุนต่างๆอะค่ะที่แบบไว้ใจได้เนอะเราไม่ได้ลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงอะค่ะอ่ะก็จะยิ่งดีอย่างกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าจะแบ่งเงินชัดเจนมากๆหนึ่งเอาไว้ใช้สำหรับการใช้จ่ายส่วนตัวประจำอันนี้คือมันต้องเงินออกอยู่แล้วเนาะสองเก็บเพื่อการต่อยอดทางธุรกิจสามเอาไปลงทุนพวกกองทุนต่างๆสี่อันนี้แล้วแต่แต่ละคนนะอ่าบางคนเอาไปทำบุญแต่อย่างกิ่งฟ้าเอาไปทำบุญแล้วก็ให้พ่อแม่ห้ากิ่งฟ้าก็เอ่อเก็บเอาไว้ค่ะอีกส่วนหนึ่งคือเก็บเอาไว้โดยที่แบบไม่ใช้เลยเพราะว่าอนาคตเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นยังไงต่อไปอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราก็แค่แบบป้องกันตัวเองเอาไว้ว่าวันหนึ่งถ้าเราแบบว่าวันนี้มีวันหน้าเราไม่รู้ได้ฉะนั้นอนาคตไม่มีอะไรแน่นอนความไม่แน่นอนคือความแน่นอนคุณเข้าใจไหมฉะนั้นไอ้ส่วนที่ห้าของกิ่งฟ้าคือกิ่งฟ้าจะไม่แตะต้องมันเลยเอาไว้เผื่ออนาคตนะคะประมาณเนี้ยฉะนั้นคุณควรแบ่งแยกเงินให้ชัดเจนเพราะว่าไพ่ขึ้นการวางแผนเรื่องการเงินได้ด้วยแต่กิ่งฟ้าบอกเลยนะว่าคุณจะมีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางแล้วก็ช่องทางการเงินของคุณน่ะเดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้นแค่ต้องมีสติในการใช้ตังค์ให้มากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงละกันนะคะ สำหรับ เรื่องของคนโสดนะคะความรักคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้างนะคะคนโสดสนิทเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยไพ่มันขึ้นว่าดวงของคุณเอาตรงๆเลยนะโสดไปก่อนในช่วงระยะเวลานี้เพราะดวงของคุณในเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องการเลี้ยงเรื่องอื่นๆมันกำลังจะเหมือนต้องไปโฟกัสตรงจุดนั้นมากกว่าฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อใจไปค่ะเรายังมีความหวังในเดือนอื่นๆอยู่หรือเดือนหน้าอยู่นะคะฉะนั้นตอนนี้ไพ่ขึ้นว่าคนที่เข้ามาอาจจะยังเป็นคนที่มันไม่ใช่หรือเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยเข้าคู่กับเราเท่าไหร่ฉะนั้นความรักเขาก็เลยขึ้นเตือนว่าเออโสดไปก่อนนะช่วงนี้ถามว่ามีเข้ามาคุยไหมมันเข้ามาแล้วก็ผ่านไปอ่ะมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะหรือว่าเข้ามามาเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างแล้วก็จบกันไปอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้น ถ้าเรามีเราต้องการความสัมพันธ์ที่มันแบบยาวนานหรือคบกันนานๆไม่ใช่ความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยมันก็ยังยังต้องรอไปก่อนสำหรับคนที่สถานะโสดแต่ไม่ชัดเจนจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหม Three of Swords The Wheel of Fortune น่าจะมีคนที่เราเคยรู้จักได้กลับมาพูดคุยกันมากกว่าคนที่เราคุยอยู่อาจจะยังไม่ใช่อาจจะมีการหมุนเวียนออกไปหรืออาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่มีโอกาสที่จะเข้ามาใหม่นะคะฉะนั้นสถานะที่เราคนที่เราคุยอยู่ใครก็ตามตอนนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนหรือไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลหรือเปิดเผยตัวเราเองได้กับใครหรือแบบเพราะว่ามันมันยังไม่ชัดเจนกันทั้งสองฝ่ายหรือว่าเป็นรักที่ยังเลือกกันอยู่ทั้งสองฝ่ายก็ได้สำหรับ คนที่คนที่มีแฟนแล้วหรือมีคู่แล้วเป็นยังไงต่อไปในช่วงนี้นะคะไพ่อะเขาแค่ขึ้นเตือนเฉยๆว่าถ้าคุณทั้งสองคนมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องทองจะมีปัญหาถึงขั้นเลิกลากันเลยซึ่งกิ่งฟ้าไม่อยากให้เกิดขึ้นฉะนั้นแค่ระมัดระวังนะแต่ถ้าคุณทั้งสองคนอ๋อไม่ได้มีปัญหาในเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงินเรื่องอะไรเลยก็จะแปลว่าทะเลาะกันให้ตายยังไง <laughs> ก็เลิกลากันไม่ได้ก็ยังไปกันต่อแต่มันอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆที่รู้สึกว่า ทะเลาะกันนิดหน่อยแต่ไม่มากค่ะหรืออาจจะเป็นเป็นการงอนอ่ามันไม่รุนแรงค่ะต้องพูดว่าไม่รุนแรงอ่าแต่ถ้ามันมีเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์อาจจะเป็นคนละเรื่องเลยนะคะฉะนั้นก็บอกระวังนิดนึงในเรื่องตรงจุดนี้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะปกติดีค่ะไปต่อได้เรื่อยๆนะคะอ่าถ้าคิดจะมีบุตรมีลูกหรือรับน้องหมาน้องแมวหรือสรรพสัตว์เลี้ยงมาก็สามารถทำได้สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเรามาระวังเรื่องคอบ่าไหล่นะคะออฟฟิศซินโดรมเรามาระวังเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าอุบัติเหตุนิดนึงด้วยแล้วกันนะคะคืออันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะเราดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงไม่ใช่ไปดำดวงอันนี้ทำนายภาพรวมด้วยไม่ใช่ว่ากลัวจนกระทั่งอุ้ยตายหนูจะต้องเกิดอะไรนู่นนี่นั่น no นะคะเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะบอกการแก้เคล็ดให้นะคะในเรื่องการทำบุญเนาะแต่อีกหนึ่งอย่างที่ขอเตือนก็คือในเรื่องการสื่อดื่มเหล้าหรือว่าการเข้าสังคมซึ่งมันเป็นปกติค่ะคนเราจะต้องแบบบางทีดื่มเหล้าบ้างเข้าสังคมมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะแต่ไพ่เขาขึ้นเตือนว่าเรามาระวังเรื่องการดื่มแล้วก็ขับหรือว่า ดื่มแล้วแบบขาดสตินะคะแล้วบางทีลืมของมีค่าเอาไว้ทำให้ตัวเองหรือคู่อื่นเดือดร้อนก็ระวังนิดนึงแล้วเขาก็ขึ้นเตือนในเรื่องของคำว่า ช่วงนี้เนี่ย มันเป็นการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าการนอนไม่ตรงเวลาและมันจะเป็นการอาการสะสมไปเรื่อยๆแล้วมันจะไม่ส่งผลตอนนี้ซะทีเดียวแต่มันกำลังจะสะสมสะสมจนกระทั่งอนาคตบางทีสุขภาพเราอาจจะพังได้ถ้าเรายังขืนนอนน้อยหรือว่านอนแบบในเขาเรียกว่าไม่เพียงพอนะคะอันนี้เป็นคำเตือนสำหรับอนาคตไกลๆก็แล้วกันนะคะสำหรับในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมบางคนอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายหรือครูบาอาจารย์ถ้าใครที่ดีกับเราก็อย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาด้วยละกันนะคะแต่ทุกอย่างต้องทำเท่าที่เราไหวนะคะถัดไปอย่าลืมสวดมนต์บทสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสักเก้าจบหรือสามสิบจบสามสิบจบต่อวันเป็นบทเสริมนะพระคาถาเงินล้านกิ่งฟ้าเองสวดวันละสามสิบจบต่อวันนะคะนอกจากเสียว่ากิ่งฟ้าไม่ไหวจริงๆจะไม่ได้สวดวันนั้นแต่ส่วนมากจะเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์คือ เก้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือสวดนะคะ สามสิบ จบเป็นบทเสริมนะคะ แล้วก็หมั่นทำบุญตักบาตรเป็นประจำนะ แล้วก็การนั่งสมาธิสำหรับคุณประมาณ สามถึงห้า นาทีทุกวันจะยิ่งดีใครทำใครได้ละกันนะคะ สิ่งเหล่านี้ที่กิ่งฟ้าพูดแล้วแต่คุณเลยคุณจะทำไม่ทำเป็นสิทธิ์ของคุณ เพราะว่ากิ่งฟ้าไม่ได้เข้าไปอยู่ในชีวิตของคุณ แต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่ที่จะบอกคุณเท่านั้นว่าทำแบบนี้แล้วดี ถัดไปในเรื่องการทำบุญนะคะ นอกบ้านการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบไม่จำกัดจะต้องทำตามที่กิ่งฟ้ากำลังจะบอก แต่กิ่งฟ้าแค่จะดูให้เพิ่มเติมว่าทำอย่างไรให้เป็นการแก้เคล็ดในเรื่องสุขภาพของคุณ แล้วก็ทำเสริมอะไรในเดือนนี้แล้วมันจะดี หนึ่ง บริจาคเลือดถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุหรือโรงพยาบาลสงฆ์นะคะ หรือว่าทำบุญอะไรที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายคือบริจาคโลงศพ หรือว่าที่ไหนมีการบูรณะหรือทำเมรุเผาศพตามวัดต่างๆ ไปร่วมบุญได้เลย ห้าบาท สิบ บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงแล้วทำด้วยจิตบริสุทธิ์ไม่ว่ากี่บาทกิ่งฟ้าไม่ใส่ใจ เพราะกิ่งฟ้ามองว่าเงินทุกบาทมีค่าหมดแม้กระทั่งบาทเดียวทำบุญก็ยังได้นะคะ แล้วก็ทำบุญอีกหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะไพ่อะเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการทานมังสวิรัติทุกวันพระวันพระจะมีสี่วันต่อเดือนเน้นวันพระก่อนนะคะจะยิ่งดีถ้าอยากจะทานเพิ่มก็ทานทุกวันเกิดอย่างเช่นคุณเกิดวันพฤหัสบดีทานวันพฤหัสบดีเกิดวันอาทิตย์ทานวันอาทิตย์เพิ่มเติมก็ได้แต่เน้นวันพระก่อนนะคะกิ่งฟ้าจะเน้นวันพระจะดีที่สุดแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าจะทำบุญอะไรเออจริงๆไพ่เขาขึ้นเป็นลักษณะของคำว่าการสร้างพระถ้าที่ไหนมีการสร้างพระอุตคุปนะคะเอ่อกิ่งฟ้าเอาชอบออกเสียงผิดขอโทษค่ะพระอุปคุตนะคะเอ่อถ้าสมมติว่าคุณจะไปทำบุญถ้าที่ไหนมีการสร้างพระเราไปร่วมบุญตรงนี้ได้เลยจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นพระอุปคุปนะคะแต่อาจจะเป็นพระอื่นๆก็ได้ที่เรารู้สึกว่า อยากทำร่วมไปก็ได้ห้าบาทสิบบาทหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่คุณแล้วแต่กำลังที่เราไหวนะคะอนุโมทนาอนุโมทนาบุญด้วยกับทุกบุญกุศลนะคะที่ทำบุญนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะอนอกนั้นไม่มีอะไรก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญแล้วก็อย่าลืมมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตขอให้ทุกๆอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ดีเข้ามาหาตัวคุณอะไรที่มันไม่ดีมีเหตุออกไปหรือทำให้เรามีสติในการแก้ไขปัญหาทุกปัญหาเลยนะคะขอให้คุณเป็นที่รักเป็นที่เมตตาขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นๆนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ